ขัดเงาโชคที่ผมไปกึ่งมา โอ้ หลังจากที่ดูคลิปอะไรมาสักอย่างใน TikTok อ่ะ ก็ลองเอามาขัดดูทุกคนว่ามันจะเงาไหม
I see dead eyes on the verge of suicide.
ก็กล่าวสวัสดีเป็นรับทุกสิ่งทุกคนเนาะวันนี้ผมก็จะมาขัดเงาเว้ยอันนี้เป็นน้ำยาขัดเงาเนาะผมก็จะมาขัดเงาโชคที่ผมไปกึ่งมามาดูกันว่ามันจะเงาไหมแล้วก็จะขัดโชคเดิมให้ดูด้วยว่ามันจะขัดได้หรือเปล่านี่เป็นน้ำยาตัวนี้ ผมสั่งมา50 บาทเนาะน้ำยาตัวนี้ก็จะมาขัดให้ทุกคนดูว่ามันจะเงาไหม ก็นี่แหละก็สั่งมาลองดูเนาะก็เผื่อเป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนไง โอ้โห นี่น้ำยาก็ประมาณนี้มันน่าจะสัมผัสได้เนาะ เห็นปะ ไม่กัดนะ เหมือนครีมอ่ะเราจะไปพอกครีมเดี๋ยวมาดูชิ้นงานก่อนว่าชิ้นงานตอนแรกจะเป็นยังไงเนาะก่อนที่เราจะไปขัดนี่มาดูใกล้ๆชิ้นงานนี่ก็เป็นโชคกึ่งแท้เนาะก็จะประมาณนี้เห็นปะ มาดูใกล้ๆดิดูเนื้อ มันก็จะลายๆนิดหน่อย โอเคเราก็จะมาเคลือบกัน โอ โอเคเราจะให้ดูความแตกต่างนะระหว่างตอนขัดตรงนี้แล้วก็ดูตรงนี้เนาะอันนี้เป็นการลองก่อน ที่เราจะไปขัดชิ้นงานอื่นเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะดีไหม ก็ใส่ไปเลยดูดิมันออกเองเนาะ
ไม่ใส่เยอะขนาดนั้นมั้ง
อ๋อไม่รู้ว่าพอกเยอะๆจะได้ขาวๆ ไม่รู้ว่าขอให้มาร์กหรืออะไรเดี๋ยวผมจะขัดลองดูเอาใส่สีดำด้วย เผื่อมันติดไง อย่าบอกนะสีหลุดไม่เอานะ โอเคก็ประมาณนี้โอเคเราก็จะเอาผ้านี่นะเป็นผ้าอะไรวะใยสังเคราะห์มาขัด โอเคนี่นะ ไม่รู้มันจะเงาหรือจะด้านนี่ ก็แค่น้ำยาเนาะ เขาบอกว่าเงาตาแตกนะก็หลังจากที่ดูคลิปอะไรมาสักอย่างใน TikTok อ่ะ ก็ลองเอามาขัดดูทุกคนว่ามันจะเงาไหม ก็ขัดประมาณนี้ละมั้ง เราเอาอะไรเช็ดออกนี่ เหมือนมันจะเลือดนะ
ปกติเขาใช้เขาเรียกว่าอะไร เขาใช้น้ำคัดอะ
ดูเดี๋ยวจะเป็นสีน้ำตาลละเหมือนข้าวน้ำมันอ่ะ คิวนะเหมือนแบบ มันเหมือนแลกเกอร์อ่ะเหมือนมันเอาแลกเกอร์ออกอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะต้องลอง กลิ่นเหมือนแลกเกอร์เลยอ่ะ ดูดิดำๆละ เห็นปะ ใช่มันเป็นดำๆอ่ะเดี๋ยวเอาชิ้นหนึ่งก่อน อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เนาะมีน้ำยาแล้วก็ผ้า
อืมก็เริ่มดิ
โหโคตรเงาเลย เยสไทยแค่ดิ ดูดิ เนี่ยต่างกันเยอะเลยนะโคตรเงาอ่ะทุกคน สุดยอดอ่ะ เงาตาแตกเหมือนกระจกเลยเนาะ <laughs> เกินไป มันก็ได้อยู่โอ้ยก็ถือว่าสุดยอด ตรงนี้ก็นิดหน่อย เดี๋ยวมาเช็ดออกก่อนมาดูกันว่ามันจะต่างกันเยอะไหมตอนขัดกับไม่ขัดเนาะ จะดู จะได้เห็นชัดๆเลยว่ามันต่างกันไหม โอเค เดี๋ยวผ้าแห้งๆมาเช็ดโอเคประมาณนี้ โอเคมาดูความต่างนะ อันนี้เป็นตอนที่ขัดก็ประมาณนี้ เงาปะแล้วมาดูตรงนี้อันนี้คือยังไม่ขัดนะ ดูแบบทั้งสองอันพร้อมกันดิ เป็นไงต่างไหม ผมไม่รู้แล้วว่าในคลิปในกล้องอ่ะมันจะต่างไหมแต่ของจริงนี่มันต่างนะอันนี้จะเป็นลายๆแบบเป็นลายสีขาวๆแต่นี้จะออกแบบเงาๆไงเหมือนกระจกอ่ะเห็นได้ชัดเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นเส้นๆอันนี้จะเรียบเลยนะ ถือว่าเงานะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะไปขัดให้ดูเลยว่าขัดทั้งหมดว่ามันจะเงาขนาดไหนเนาะก็ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ไว้นะโอเคเราจะขัดทั้งหมดเลย ก็ถือว่าใช้ได้ไม่รู้ว่ามันจะเอาแลกเกอร์ออกหรืออะไรนะแต่มันเงาไง ก็ไปขัดชิ้นอื่นก่อน ก็ทำเหมือนเดิมเนาะ ก็ใช้ นิ้วแล้วก็พอกไว้แล้วก็ ระบาย นี่นะเนื้อมันก็ประมาณนี้กลิ่นมันเหมือนแลกเกอร์นะเวลาตอนที่เราขัดอ่ะเหมือนแลกเกอร์มันละลายไง ไม่รู้นะเราต้องลองอ่ะ
ส่วนครีมที่ผมเอามาใช้นะเป็นครีมกำจัดโลหะนะทุกคนที่ไปสั่งมาใน Shopee เนาะก็ราคาประมาณ50 บาทนี่แหละ ถ้าใครอยากเอามาขัดประมาณนี้นะก็สามารถสั่งได้ที่ Shopee พิมพ์ว่า ครีมขัดเงา ก็ประมาณนี้แหละ ก็ลองไปสั่งดูครับ ก็ตามรูปปกเลย เป็นครีมสีแดงนี่ที่กำลังถืออยู่นี่แหละ ก็เอามาพอกประมาณนี้เนาะแล้วก็ขัดก็อย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ นี่ก็ขัดซ้ำก็ได้เนาะ มันจะทำให้ผิวงานเรียบขึ้น ถ้าถามว่าไอ้โช๊คหน้าที่เอาไปกลึงเงาเนี่ยมันเงาไหมก็ถือว่าเงาอยู่ แต่ถ้าเอามาขัดเพิ่มมันก็จะเงาเพิ่มเนาะมันทำให้ชิ้นงานละเอียดขึ้น ก็ประมาณนี้แหละ ก็ลองเอาไปขัดดูนะครับสำหรับใครแบบสนใจอยากเอาไปขัดเนาะก็ลอง สั่งมาขัดดูก็ประมาณนี้แหละ
ก็คือว่าได้แค่นี้เดี๋ยวผมไปขัดเครื่องด้วยเพราะเครื่องมันก็ เป็นลายๆเนาะไปดูความแตกต่างว่ามันจะแบบ มันน่าจะเห็นได้ชัดอะเพราะว่าตรงเครื่องผมขัดด้วยกระดาษทรายแล้วมันไม่เรียบไงมันเป็นแบบด่างๆเงาๆบางจุดเนาะ ก็ขอตัวขัดโชว์ก่อนแป๊บนึง เราก็จะเอาผ้าเหมือนเดิมขัด เดิมก็จะเป็นดำๆประมาณนี้มาดูใกล้ๆเดี๋ยวขัดให้เห็นความเงา การขัดก็ง่ายๆเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกอะไรที่เราขัด เดี๋ยวขัดซ้ำตรงนี้กัน เผื่อมันเงากว่าเดิมเนาะ ให้ครีมมันซึมก่อน
เราจะเป็นคราบติดเลยก็ได้นะ
ไม่มันน่าจะเช็ดออกอยู่ ไม่รู้ว่าต้องล้างน้ำไหมผมว่า อะไรต้องเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้เช็ดออกนะเหมือนแบบเป็นการขัดไง ที่จริงมันต้องใช้แบบพวกน้ำเครื่องขัดเงาเนาะมาหมุนประมาณนี้ อันนี้คือความคิดนะน่าจะประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขัดยังไงเนาะ ก็วันนี้แหละขัดให้มันดำไงเนี่ยให้มันดำอย่างเงี้ย ก็ขัดไป ยิ่งขัดยิ่งเงา ขัดไป โอเคขอตัวไปขัดก่อนเนาะถ้าขัดเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกรอบว่ามันจะเงาขนาดไหนเนาะโอเคก็ขัดนานอยู่เพราะว่าเราต้องเน้นคุณภาพเนาะไม่เน้นรีบไง ต้องเอาคุณภาพให้มันสวยงามที่สุดอ่ะ ก็ขัดก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูโอเคก็มาดูอันนี้ก็เพิ่งขัดเสร็จไปนะ มาดูใกล้ๆมาดูความเงาว่ามันเห็นกล้องไหม นี่ประมาณนี้ ก็เช็ดก่อน ที่จริงมันต้องเช็ดด้วยผ้าเปียกๆเนาะ แบบเช็ดคราบไอ้มันออกอะ ประมาณนี้นะดูความเงาตรงนี้ บอกเลยว่าโคตรเงาอ่ะมันเงากว่าเดิมนะแต่ก่อนมันไม่เงาขนาดนี้ตอนนี้มันเป็นแบบสีเงินๆแล้วแต่ก่อนมันเป็นขาวๆมนๆเนาะ ตอนนี้คือมันเงาไง ผมว่าผมจะขัดอีกรอบเนาะ ขอไปขัดอีกรอบก่อนแป๊บหนึ่งเผื่อมันจะแบบเงากว่าเดิมมันทั่วถึงไงตอนนี้เราทำแบบไม่ทั่วถึง ก็ระวังมันลายนะครับเพราะสำหรับผ้าที่แบบเป็นแบบไม่ละเอียดไงเดี๋ยวมันจะลาย ก็ประมาณนี้ ผมว่าจะลงแล้วก็จะขัดเลย จะเน้นตรงที่มันเด่นๆนี่แหละว่าตรงลึกๆเราก็ขัดไม่ได้เนาะ ว่าเราก็ใส่อยู่ เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอ้เยอะนะ ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับใครที่อยากลองแล้วก็ดูจากคลิปนี้แหละว่ามันจะ ดีหรือไม่ดีเนาะ ก็นี่แหละเดี๋ยวจะทดลองให้ดู ไปเหมือนเดิม โอเค ขัด ยาวๆ โอเค เดี๋ยวผมให้เจ้าของช่องมาขัดเนาะ มาเจ้าของช่อง <laughs> ไปไหม ไปขัด นี่นะเป็นเจ้าของช่อง Darkeyes นะเธอ หันหน้ามาหน่อยเนี่ยเอาเสื้อดูหน่อยเสื้อยืนขึ้น นี่เสื้อแก้วนะครับเสื้อแก้วสวยจัดอ่ะ นี่ ไหนนะหันมานี่คนก็สวย <laughs> ขัดไปขัดไป โอ้ยกินข้าวเยอะ ไม่ได้กินปะ ผมว่ามันเริ่มไม่เงาแล้วนี่ มันจะเลอะแล้วนี่ <laughs> ขัด เดี๋ยวจะขัดให้ดูเนาะเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยว่ามันจะ ต่างกันเยอะไหมสำหรับขัดหรือไม่ขัดเนาะ ผมว่ามันน่าจะดีขึ้นนะเพราะว่ามันทำให้งานมันละเอียดขึ้นอันนี้ไม่ได้ใส่แลกเกอร์เนาะไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมแต่โช๊คหน้าผมพ่นแลกเกอร์ด้วยกึ่งเงาขอก็พ่นสีแลกเกอร์ให้ใหม่เนาะแต่ตรงนี้ไม่ได้ใส่ไง ป่ะขอตัวไปขัดก่อนเดี๋ยวมีคนจมเนาะ เห็นปะ จมแน่นอนไปแล้วโอเคเราก็ขัดมาเรียบร้อยนี่มาดูใกล้ ไม่รู้ว่าตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ไหมแต่ตอนนี้คือว่ามันก็ลายเหมือนเดิมเนาะ นี่คือโช๊คหน้านะคือมันเงาขึ้น เงาตาแตกเลยแหละแบบเงาไง เงาเป็นลายๆอ่ะ
แล้วถ้าใช้กับสีดำอะ
สีดำเหรอ
มันจะเลื่อมปะ
นี่ไง มันก็ประมาณนี้มันก็ ไม่ดำไม่เงานะแต่ที่มันจะเห็นชัดด้วยตัวเนี้ย มันจะเงาเป็นสีจากสีขาวเป็นสีดำเลยแหละใช่มันเงาถ้าใครอยากทำแล้วก็ มันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะเพราะว่าปกติมันก็เงาอยู่แล้วก็อย่างที่เห็นตอนแรกอ่ะมันเงาแต่มันทำให้มันดำขึ้นไงนี่ ตอนถ่ายรูปมันน่าจะสวยเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากไปลองเนาะ ผมว่าผมจะเก็บงานอีกนิดหน่อยเดี๋ยวจะ ขัดอีกรอบมาดูกันว่างานตอนเสร็จจะสวยไหมเดี๋ยวผมจะเอาไปขึ้นปกเนาะถ้ามันต่างกันเยอะคือมันได้ผล ก็ประมาณนี้แหละถ้าชอบคลิปแบบนี้นะแบบคลิปทดลองอะไรเนาะก็ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Darkeyes ด้วยไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็